สบายดีเพื่อนๆทุกคนเนาะในคลิปนี้เราจะมาสอนวิธีการเซตวิธีการเบิ่ง iPhone เนาะเครื่องที่มี MEID แต่ว่าอยากบายพาสใส่ซิมเนาะว่ามันรองรับซิมหรือบ่เนาะฉะนั้นเราต้องมาเซตเบิ่งก่อนเนาะเครื่องที่มันรองรับนี่ก็คือนับตั้งแต่ 5S หา iPhone X เนาะ iOS 12 หา 14.8.1 เนาะส่วนเครื่องของเรานี่เป็น iPhone 6 Plus iOS 12 เนาะปกติมาตรฐานของโปรแกรมบายพาสซิมเนาะจะรองรับอัน iPhone 7 ขึ้นไป iOS 12 ขึ้นไป แต่เครื่องของเรานี่เป็น iPhone 6 มันบ่รองรับ แต่มันกลับมี MEID เนาะฉะนั้นเราจะไปใส่โปรแกรม bypass เครื่องมี MEID แบบมันรองรับซิมเนาะฉะนั้นเราก็ต้องไปเซตเบิ่งว่ามันรองรับบ่ ส่วนเครื่องผู้ใดที่เป็น iOS 12 แต่ว่าเป็นเครื่องบ่มี MEID เนาะมันรองรับแน่นอนเนาะใส่โปรแกรมในคลิปนี้แหละ ส่วนเครื่องของเรานี่เป็น เครื่องมี MEID เนาะฉะนั้นวิธีการเซตของเราในมื้อนี้ก็คือ เจียวเบรกเครื่องให้มันผ่านก่อนแล้วก็มาดาวน์โหลดโปรแกรมตัวนี้เนาะ iRemove Pro คลิกดาวน์โหลดเนาะ ดาวน์โหลดสำเร็จแล้วก็เปิดโปรแกรมเนาะหรือว่าติดตั้งโปรแกรม มันถามอีหยังก็คลิกตามมันนั่นแหละเนาะติดตั้งทั่วไปที่มันทำอัปเดตบอกคลิกอัปเดตไปแล้วก็รอเนาะ รอโปรแกรมมันตรวจสอบแบบ auto เด้มันจะบอกว่ากำลัง checking อยู่รอมันแป๊บหนึ่ง ถ้าว่าโปรแกรมมันทำงานเนาะมันก็จะเช็คโมเดลของเรามันจะบอกว่าโมเดลของเรานี่เป็น iPhone 7.1 เนาะ Global iOS 12.5.5 แล้วก็บอกเลข serial เลข IMEI เนาะ ก็คือ iPhone 6 Plus ของเรานั่นแหละเนาะเด้ หลังจากมันตรวจสอบแล้วมันเด้งขึ้นมาในนี่เนาะมันบอกข้อมูลแล้วว่า information เนาะมันบอกว่า your device only supported for MEID slash GSM no signal bypass ก็คือว่าเครื่องของเรานี่เป็นเครื่องที่มี MEID แต่ว่า bypass แบบบ่มีสัญญาณ แสดงว่าเครื่องของเราเนี่ย bypass ใส่ซิมบ่ได้ถ้าว่ามันเตือนแบบนี้เนาะ สำหรับคนที่เตือนแบบนี้ก็คือบ่รองรับซิมเนาะฉะนั้นให้ท่านผู้ชมไป bypass Wi-Fi เอา บัดนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งอีกเครื่องหนึ่งเนาะ เราจะไปเช็คอีกเครื่องหนึ่งอีกเครื่องหนึ่งที่ว่ามันรองรับซิมเนาะ เราจะมาเช็คเบิ่งอันนั้นก็เป็น iPhone 6 คือกัน ว่ามันรองรับซิมมันจะเตือนแบบใดไปเบิ่งกันเลยเนาะ เครื่องนี้ก็เป็น iPhone 6 iOS 12.5.5 เหมือนกันเนาะ วิธีการเหมือนกันนั่นแหละเนาะให้ท่านผู้ชมเปิดโปรแกรม iRemove Pro ขึ้นมา รอถ้ามันเช็คแป๊บหนึ่งเนาะ กำลัง checking อยู่ มาเราจะมาเปรียบเทียบว่าเครื่องที่มันรองรับแล้วมันเตือนแบบใดและเครื่องที่มันบ่รองรับแล้วมันเตือนแบบใดท่านผู้ชมจะได้รู้ว่าเครื่องของเจ้าของอันมันรองรับหรือว่ามันบ่รองรับเนาะ เป็นที่เวลาแป๊บหนึ่ง มันโดนเกินไป ส่วนเครื่องนี้เครื่องที่มันรองรับเนาะมันก็จะเตือนว่า your device supported for MEID GSM เนาะ signal bypass signal เนี่ยก็คือสัญญาณเนาะก็คือมันบอกว่าเครื่องของเขานี่เป็นเครื่องมี MEID แต่ว่ามันรองรับมันสามารถ bypass แบบ GSM หรือว่าแบบสัญญาณได้เนาะอีกเครื่องที่มันบอกว่าอัน no signal ก็คือบายพาสได้แต่ว่าได้แต่ Wi-Fi เนาะฉะนั้นท่านผู้ชมก็ต้องไปบายพาส Wi-Fi เอาแต่ใส่โปรแกรมถึกๆเนาะส่วนตัวนี้มันรองรับซิมเราก็ใส่โปรแกรมนี้ได้เลย